สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก้อมจะมาสอนชงสูตรเมนูยอดฮิตนะคะ ที่กำลังมาแรงในขณะนี้เนาะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นเมนูดาวรุ่งพุ่งแรงไปเรื่อยๆนะคะ นั่นก็คือ เมนูนมหมี แต่ร้านพี่ก้อมไม่ได้ปั่นนะคะ เพราะพี่ก้อมไม่มีไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการชงกันเลยนะจ๊ะ มาจ้า ค่ะสำหรับวัตถุดิบในการชงของเรานะคะ ก็จะมีแค่3อย่างค่ะ นั่นก็คือนางเอกของเมนูนี้ก็คือนมหมีนะคะ นมจืดค่ะ แล้วก็นมข้นค่ะ นมจืดกับนมข้นใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตามสะดวกค่ะ ไปดูวิธีการชงกันจ้า เรามาเตรียมอุปกรณ์การชงกันเลยค่ะ เขย่าเขย่าก่อนนะคะ เทนมหมีลงไป1กระป๋องนะคะ ใส่นมข้นนะคะ3ช้อนชา แล้วก็คนนะคะ ความหวานสามารถเพิ่มลดตามความต้องการได้นะคะ สูตรไม่ตายตัวนะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ แล้วก็ใส่นมจืดค่ะ นมข้นหวานประมาณ 30-50 ml แล้วแต่ใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ส่วนนมจืดประมาณ 30 ml นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เตรียมน้ำแข็งแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ถ้าร้านไหนมีฟองนมสามารถใส่ฟองนมด้านบนได้เลยนะคะ แต่ร้านพี่ก้อมไม่มีพี่ก้อมก็จะใช้นมจืดโรยข้างบนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นมหมีเย็นแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูนมหมีเย็นนะคะ อร่อยหวานมันเข้มข้นนัวค่ะ นัวนัวแน่นอนค่ะ ลองทำดูนะคะ เป็นเมนูเรียกลูกค้านะคะ เพิ่มยอดขายได้นะคะ ราคาขาย 25-30 บาทแล้วแต่พื้นที่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ก้อมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ